วิถีคนบ้านๆแบบพอเพียง นำเสนอเนื้อหาและเรียบเรียง ความพอเพียง สู่ผู้ฟัง สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ครับสำหรับวันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ในหัวข้อ อาหารที่เหมาะกับ ไก่นะครับ ในช่วงที่เขากำลังฟักไข่แล้วก็กกไข่ นะครับ อันนี้เป็นสูตรของทาง ของผมเองนะครับ ทางของ ช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงเองนะครับ ครับสำหรับเหตุผลที่ให้อาหารสูตรนี้ก็สืบเนื่องมาจาก ไก่ที่กำลังฟักไข่อยู่ นะครับ ที่กำลังกกไข่เนี่ยต้องใช้พลังงานเยอะนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มี สูตรไหนมั่งครับ ไปดูครับ ครับสำหรับแรกเลยครับก็จะเป็นข้าวปลายนะครับเนี่ยเราให้ไปเลยนะครับ ข้าวปลายนะครับ เสร็จแล้ว ครับต่อไปก็จะเป็น รำนะครับ อันนี้เป็นรำละเอียดนะครับ ใส่เข้าไป อัตราส่วนก็1 ต่อ 1นะครับ หรือว่าใครมีเท่าไหร่ก็ปรับใช้นะครับเข้าไป นะครับ แล้วก็มี ข้าวเปลือกนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับข้าวเปลือก อันนี้เราให้ได้ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่นะครับ อัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับ ครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหัวอาหารหมูเล็กนะครับ ให้ไป นะครับ เราจะให้ไปจนกว่าเขาจะ ฟักนะครับ เป็นลูกเจี๊ยบ นะครับ จนเขาฟักเป็นลูกเจี๊ยบนะครับ เดี๋ยวเรา เอาอาหารไปให้พ่อแม่พันธุ์ไก่ดีไปโต้งลงมาเร็วนะครับ นะครับ นะครับเราก็ให้ไปนะครับ ตอนนี้กำลังกกอยู่เดี๋ยวเขาก็จะลงมากินเอง นะฮะนี่ เจ้านวลนะครับ เนี่ยกำลังกกไข่อยู่นะครับ ก็เขาก็จะใช้พลังงานเยอะนะครับ วันนี้มีกกกี่ตัวเดี๋ยวเราไปดูกัน ฝั่งโน้นก็จะมี นี่ครับ เรากำลังกกเหมือนกัน นี่นะครับ อาหารเนี่ยเราต้องให้ ใกล้ๆนะครับให้ เพราะว่าคือเขาจะใช้พลังงานเยอะนะ ให้กับใกล้ ใกล้กับ ที่เขาฟักนะครับท่านผู้ชม มีตัวหนึ่งที่ จะงอกนะครับ ใช้ยางนะครับให้เขาเลือกเหมือนกันครับก็เหมือนเป็ด นะครับ แล้วก็ให้น้ำเข้าไปนะใกล้ๆนะครับน้ำก็ผสมวิตามินนะครับ เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เขาเข้ามากินพอนั้นเสร็จเราก็มาอนุบาลนะครับ อนุบาล อาหารที่ให้ก็เป็นหัวอาหารหมูเล็กอย่างเดียวนะครับช่วง แรกเกิดนะครับ ช่วงแรกเกิดไปถึง2 สัปดาห์นะครับ นี่นะครับก็ เลี้ยงง่ายๆนะครับไก่บ้านในเลี้ยงง่ายมากเลยเหมาะกับ ทุกท่านนะครับที่มีเวลาน้อยนะครับ หรือว่า ช่วงที่อยู่กับบ้านนะครับ อย่างน้อยเราก็ สร้างอาหารนะครับสร้างความมั่นคงทางอาหารให้ตัวเองได้แล้วก็สามารถสร้างเป็นรายได้ได้นะครับอาจจะเป็น ไก่เนื้อนะครับให้เราได้รับประทานกันหรือว่าสามารถขายไก่เนื้อได้ นะครับอันนี้ก็ขายก็โล80เหมือนกับเป็ดนะครับ ตลาดก็ตามบ้านเนี่ยนะครับถ้าเขารู้ว่าเรา มีไก่บ้านนะครับขายนะครับเขาก็จะมาติดต่อเองโดยตลาดธรรมชาติเนี่ยนะครับโดยเฉพาะข้างบ้านนะครับ ก็หากินมีผู้บริโภคเยอะแยะมากมายนะครับ ตามบ้านครับตามชุมชนครับวิธีทำการตลาดนะครับท่านผู้ชมก็ติดป้ายนะครับติดป้ายแล้วก็เดินไปหาร้านค้านะครับหรือว่าตลาดพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดนะครับ ก็บอกเขาว่าเรามีไก่แค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวเขาก็จะ สั่งเรามาเองนะครับขอให้เรามีไก่เพียงเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชม ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากให้กับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยนะครับท่านผู้ชม ครับหากท่านใดที่มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปก็แลกเปลี่ยนกันเข้ามานะครับหากเราเป็นคน วิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับเพื่อพัฒนาและส่งเสริมอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว นะครับ ครับก่อน จะลากันไปในวันนี้นะครับก็ฝากช่องใหม่นะครับ ของทางช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยนะครับนั่นก็คือช่องลุงพงษ์พากินพาเที่ยวนะครับในแนววิถีพอเพียงของเรานะครับ เพื่อเป็นการรักษาวัฒนธรรมการท่องเที่ยวแล้วก็ด้าน อาหารนะครับกับแหล่งชุมชน นะครับก็คือช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่องใหม่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ